ว่าวิดีโอตัด วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะตอนนี้ครับนี่อุปกรณ์เก็บยางเรา
เดี๋ยว
อันนี้พนักงานวัยรุ่นทั้งนั้นครับ มีคนแก่อยู่คนนึงคือผมเนี่ยที่ถ่าย
ถ่ายถ่ายนั่งนั่ง คือรอรอเขาโยนขึ้นมารอเขาโยน
เอออ่ะ ครับ เต็มครับเต็มกับ
กาย กาย
กระบะตอนเดียวของนาวาร่า
ทางนี้ทางนี้เนี่ยร่วงอยู่เนี่ย
นี่ครับ ยังไงสนใจมาดูได้ครับที่สวนสทนัท
เนี่ย
อำเภอบางทองพิษณุโลก ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก ครับ นี่ฮะ นี่ยาง ระบบเจาะครับ
ไอ้ปอไอ้ไอ้กาย
บอลอีกแล้วไอ้บอลอีกแล้ว กายเจ็บยังอ่ะ
เร็วๆสองก้อนเร็วๆไอ้เว้ย
เอาเร็ว
ครับ ที่อำเภอบางทองครับ มาดูระบบเจาะยางได้ครับ ทำงานสบายกลางวัน ฝนตกก็ไม่ต้องหยุด ทั้งเก็บยาง ทั้งเจาะยาง
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บมา
ไปไหนวะกายอ่ะ นี่เรื่อง
รอบแรก
ไก่นี่ร่วงนี่
ของปีที่ห้าระบบเจาะ
เนี่ยมันร่วงกันนะ
<laughs> ครับ รวมหมารวมคนแล้วก็ประมาณยี่สิบได้มั้งเนี่ย ฮะ
มีลมด้วย
แล้วจะเอารวมทำไม
อ้าว ก็หมาไปด้วยอะ
ไปด้วยไม่ได้ช่วยอ่ะ
ต้องจ่ายตังค์มาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องจ่ายตังค์มาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวกูจ่ายตังค์หมาด้วย
ต้องจ่ายค่าข้าวมันนะ
เอาพี่เล่
เออ คน คน คนไม่ต้องเอาอะ จ่ายหมาอย่างเดียว
ไม่ได้อะข้าวมาทิ้ง ไปไปหยิบมาหยิบมา เลอะมันเลอะ
<laughs> ครับนี่ อ่า เต็มละ เต็มกระบะเลยครับ คอกเต็มเลย เที่ยวแรกครับ ล็อตแรก นะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าจะได้สัก กี่กิโล เดี๋ยวผมจะลงใน